สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้วันที่ 1 มกราคม 2565 นะคะ สาวดำก็ออกมาที่สวนธรรม นะคะ มาตัดเอากล้วยที่มันแก่แล้วนะคะเอาไปแฝนไว้ที่กระท่อมศาลาค่ะ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหา ของ พ่อปู่มาที่สวนธรรมนะคะ มากันหลายชุดเลยทีเดียวค่ะ สาวดำก็ได้ให้กล้วยนะคะ ซึ่งเป็น ของในสวนธรรมนะคะ เป็นกล้วยเป็นมะละกอค่ะ มะพร้าวยังไม่เป็นลูกนะคะ เพราะเพิ่งปลูกได้ปีเดียวมะพร้าวน้ำหอมค่ะ มะพร้าวน้ำหอมอยู่ในสวนธรรมนี่ประมาณ อันนั้น100 ต้น อันนี้อีก60ทางโน้นประมาณ200 ต้นค่ะ อีก100 ต้นอีก150 ต้นเพิ่งปลูก เดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะ แต่อีก100 กว่าต้นนั้นปลูกได้1 ปีนะคะ อย่าร้องลูก สาวดำก็ได้ออกมาเพราะว่ากล้วยมันแก่มันสุกกับเครือมันเนี่ยก็หลายเครือท่านผู้ชมนะคะ สาวดำก็ แล้วก็อันนี้คือกล้วยตานีนะคะ กล้วยตานีนะคะ ซึ่ง อยู่ ที่สวนธรรมนะคะ ซึ่งตอนแรกเลยสาวดำก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่ามีกล้วยตานีนะคะ แต่ว่าที่ท่านไปหาพ่อปู่388อยู่ที่กระท่อมศาลานั่นแหละค่ะ ก็มีกล้วยตานีสองพี่น้อง แล้วสาวดำก็ไม่ทราบนะคะ คือไม่เคยทราบเลยนึกว่าในสวนธรรมนี่จะมีเฉพาะกล้วยน้ำว้ากับกล้วย ข้าวกำนะคะ FC เห็นไหมคะกล้วยข้าวกำเนี่ยค่ะ เป็นในนี่แล้วเป็นเรียกอะไร เป็นออกลูกแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ย ออกลูกแล้วนะคะ กล้วยตานีโอ้ขอโทษกล้วยไอ้ข้าวกำที่FC ได้ให้สาวดำมาตั้งแต่วัดถ้ำนาคาเนี่ยค่ะ เป็นลูกเป็นออก ปีแล้ว นะคะ แล้วเสร็จแล้วสาวดำก็ จะบอก FC นะคะว่าในงานบวชของ พ่อปู่388นะคะ คือหลายๆท่านก็คอมเมนต์มาว่า คือ
สายไฟอยู่ในบ้านเลยครับผม
ท้ายรถนี่ไง เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวสาวดำจะให้ ลูกเขยนะคะ
โอ้มาถึงเนี่ยได้กะเพรามาน้องโอกำลังต้มปลาให้คุณแม่อยู่
ลูก ก็นั่นแหละเอามาให้จะให้ลูกเอาไปเอาไปก่อนเอาไปให้เขาก่อนคุณแม่ไม่เข้าไป
ครับผม
คุณแม่ได้ยินพี่ชิโกว่าเขาจะต้มปลาไปให้คุณยายก็เลยเอามาให้ ทีนี้อันลูกไปทำไอ้ที่ต่อเครื่องซักผ้าให้คุณแม่ลูกทำให้สวยงามๆนะให้เป็นระเบียบนะ ไปค่ะแล้วก็สาวดำก็ เมื่อคืนนี้นะคะ ซึ่ง สาเหตุนะคะที่ว่า องค์พ่อปู่ ศรีสุโธนะคะท่านได้ให้ร่างท่านบวชแต่หลายๆท่านไม่ได้ดูคลิปนะคะ คือท่านให้สึกตั้งแต่วันที่26ที่ผ่านมานะคะ แล้วเสร็จแล้วบางท่านเนี่ยไม่ได้ดูคลิปไม่ได้ฟังในคลิปเนาะสาวดำก็เอาลงไปแล้วค่ะ ก็ คือท่านจะให้ร่างท่านบวชในวันที่6นะคะในวันที่6 มกราเนี่ยค่ะนะคะในวันที่6มกรา2565นะคะซึ่งองค์พ่อปู่ศรีสุโธท่านก็ให้ร่างท่านบวช ไปตลอดชีวิตนะคะเพราะว่า อะไรยังไงนั้นท่านพูดเองนะคะเพราะว่าสาวดำนี่ แม้แต่ตัวสาวดำก็ยังไม่ทราบนะคะไม่ว่าจะเป็นการสึกหรือว่าเป็นการบวชเนี่ยคือท่านจะพูดเองเลยของท่านนะคะ FC ก็ได้ฟังท่านแล้วนะคะ ก็เลยหลายๆท่านบอกว่าให้ส่งเข้าบัญชีไหนนะคะสำหรับบัญชีนะคะจะส่งเข้าบัญชีไอ้ธนาคาร นี้ก็ได้ค่ะจะส่งเข้าบัญชีธนาคารของ กรุงไทยก็ได้นะคะจะส่งเข้าบัญชีส่วนตัวของพระอาจารย์ก็ได้ค่ะที่สาวดำเปิดไว้ให้ท่านนั่นน่ะนะคะ แต่ว่าคุณจะส่งมาบัญชีไหนมันก็ได้ค่ะเพราะสาวดำก็ ดูแลพ่อปู่388อยู่นะคะซึ่งเงินนี้สาวดำไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวเป็นอย่างอื่นเลยนะคะไม่มีค่ะเพราะตัวสาวดำก็ไม่เคยมีอะไรเป็นของตนเองอยู่แล้วนะคะก็มีแต่ทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างทานบารมีเท่านั้นค่ะ ทีนี้บัญชีนะคะเดี๋ยวฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมบางท่านไม่ทราบนะคะ บัญชี ของพ่อปู่388นะคะเดี๋ยวนะของพ่อปู่388ไหนเนาะตรงนี้ อยู่ตรงไหนนะแห่งหนตำบลใดเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะ หมายเลขบัญชีของพ่อปู่นะคะ ก็ ธนาคารกรุงเทพนะคะเดี๋ยวนะคะ ธนาคารกรุงเทพ ค่ะ ธนาคารกรุงเทพนะคะธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงเทพค่ะบัญชีพ่อปู่388นะคะ 230 087 8051นะคะทำอันนี้เนี่ยหมายเลขบัญชีดูในนี้เลยดีกว่าเนาะ ดูนี้เลยดีกว่าค่ะ นะคะดูในนี้เลยนะ โอ้ยไหนล่ะบัน เลยนะ เนี่ยค่ะอันนี้ค่ะดูเลยนะนี่นะ เนี่ยค่ะอันนี้บัญชีของพ่อปู่388นะคะ เนี่ยค่ะพ่อปู่388หรือ389เนี่ยค่ะบัญชีของท่านที่สาวดำเปิดให้ท่านนะคะก็ส่งเข้าบัญชีนี้ก็ได้ค่ะ นะคะนี่แคปเอาไว้เลยจ้าส่งเข้าบัญชีกรุงไทยก็ได้ก็ทั้งสองอันแต่อันนี้เป็นเบอร์ส่วนไอธนาคารส่วนตัวของท่านเนี่ยนะ ค่ะ แต่บวชในวันที่6ซึ่งพ่อปู่ศรีสุโธท่านก็บอกว่าให้บวชให้มีพราหมณ์มีอะไรให้แห่ให้ทำให้สมเกียรติ ที่เป็นร่างของพ่อปู่ศรีสุโธท่านพูดอย่างนี้ฟังในคลิปนะคะค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไปกล้องโน้นนะกล้องโน้นกล้องโน้นบาทนี่กล้องโน้น จ้ะทีนี้มากล้องนี้นะคะ มากล้องนี้เนี่ยค่ะหมายเลขบัญชีของพ่อปู่388นะคะ เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมแคปเอาไว้เลยจ้ะแคปเอาไว้เลยนะคะนี่หมายเลขบัญชี ส่วนตัวของท่านค่ะ นะคะท่านบวชก็ส่งเลขเงินเข้าเลขบัญชีนี้นะคะแต่ว่าเวลาลูกศิษย์ลูกหามาถวายท่านนะคะท่านก็ถวายต่อไปที่ วัดถ้ำนาคาค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละค่ะสาวดำก็ส่งไปเรื่อยนะคะส่งไปตลอดเลยพอมี FC จองวัตถุมงคลมาหรือส่งมาทำบุญสาวดำก็ต้องแบ่งไปตามที่พ่อปู่บอกค่ะไปที่วัดถ้ำนาคานะคะไปถวายท่านเจ้าอาวาสเพราะท่านจะสร้าง พระประธานองค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะเนี่ยส่งมาบัญชีนี้นะคะเอาแคปไปเลยนะคะ โอเคจ้า นะคะงานบวชก็คือวันที่6ค่ะ คือวันที่6 มกราเนี่ยแหละค่ะวันนี้วันที่1นะคะท่านผู้ชม นะคะก็คงจะได้ยินพ่อปู่ท่านบอกแล้วเนาะตามนั้นแหละค่ะท่านผู้ชมนะสาวดำก็มีหน้าที่ทำตามค่ะ หน้าที่สาวดำคือทำตามองค์เจ้าปู่ศรีสุโธท่านบอกท่านแนะนำทุกอย่างนะคะส่วนตัวเลขนั้นท่านพูดอะไรยังไงยังไงปุ๊บท่านก็ได้ยินจากปากของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ค่ะขอทุกๆท่านโชคดีนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ก็อ่านคอมเมนต์ แล้วก็ชื่นใจแทนพ่อปู่นะคะที่ลูกศิษย์ลูกหาล้วนแล้วแต่มีความรักเคารพศรัทธานะคะ ตัวเลขก็ ธรรมดาแล้วเนาะสาวดำก็ มันก็มีผิดพลาดได้เนาะสาวดำก็ไม่ทราบแล้วก็สาวดำไม่ได้พูดเองนะคะไม่ได้พูดเองไม่ได้ไป อะไรนะคะเพราะว่าพ่อปู่ท่าน พูดยังไงอะไรเราก็ได้ยินพร้อมๆกันนี่แหละค่ะท่านผู้ชมนะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะในงวดนี้ และก็งานบวชนะคะใครอยู่ใกล้ๆใครว่างก็มานะคะบวชที่บ้านละหานนาตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นซึ่งจะบวช ร่างพ่อปู่ศรีสุโธในวันที่ 6 มกราคม 2565 นี้ค่ะนะคะท่านผู้ชมสาวดำก็มาบอกหมายเลขบัญชี FC อีกนะคะเพราะหลายท่านคอมเมนต์มาว่า ขอหมายเลขบัญชีหน่อยเนี่ยนะคะสาวดำก็ ให้ดูแล้วแคปไว้เอานะคะแคปไว้เอาจ้า ของพ่อปู่ของ พ่อปู่นะคะพ่อปู่ ร่างพ่อปู่ศรีสุโธบางท่านก็ยังไม่รู้กันบางท่านก็ถามเอาบวชอะไรยังไงคือไม่ได้ดูคลิปค่ะไม่ได้ดูคลิปที่ลงไปตั้งแต่วันไหนล่ะ สาวดำลงไปตั้งแต่วันที่ 30นั่นแหละค่ะ31แล้วก็วันที่1เนี่ยนะคะหมายเลขบัญชี 230 087 8051 230 087 8051ธนาคารกรุงเทพชื่อภัทราพรรุ่งพรเทวีนะคะบัญชีส่วนตัวของพ่อปู่ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะขอทุกท่านโชคดีค่ะความรักความเคารพความศรัทธานะคะที่อยู่ในใจของท่านคงยังไม่จืดจางจาก องค์บรมครูพ่อปู่ใหญ่พ่อปู่ศรีสุโธนะคะเราจะต้องสู้ไปด้วยกันค่ะ นะคะให้กำลังใจพ่อปู่ซึ่งพ่อปู่ก็มีกำลังใจขึ้นมากเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าใครนะคะไม่ว่าเขาไม่ว่าเรานะคะก็จะ ต้องการกำลังใจกันทั้งนั้นเนาะสาธุสาธุสาธุขอให้ FC ทุกคน มีความสุขความเจริญนะคะแล้วก็ขอทุกท่านสิ่งไหนที่ไม่ดีคาอกคาใจสิ่งไหนที่ได้ทำไม่ดีมาขอให้หมดหายสิ้นไปจากใจท่านพร้อมกับปีเก่าตอนนี้วันนี้เป็นวันปีใหม่ขอให้ทุกท่านมีแต่ความคิดดีๆสร้างสรรค์ดีๆขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านทุกผู้ทุกคนทุกนามด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ